อุ้ยโดนโดนโดน
โดน
โอ้สีขาว
1,700 บาท จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
โคตรแจ๋วอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากอุ้ย
โอ้ เทือก
โอ้ยโดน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 เฮ้ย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 
สุดยอด
ครับแจ๋วครับ
สุดมาก
TK Gunner 1,700 บาท
ส่งฟรี
ฟรี มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม TK Gunner หรือว่าธนากร
เยสเค
อุปกรณ์ตกปลาหรืออะไรว่ามันหลายชื่อเหลือเกินนะครับหจก.
มันหลายชื่อเหลือเกิน TK กันเนอร์
ธนากรฟิชชิ่ง
TK กันเนอร์
TK Gunner ก็ใช่นะครับ
เยสเค
วันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนอนะครับเราได้ไปทดสอบแล้วนะครับ ตัวนี้รางชุดนี้ ชุด ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ
พร้อมใช้
ชุดยิงพร้อมไอชุดยิงชุดนี้เราได้โฆษณาไปประมาณปีที่แล้วนะครับ ในราคา 1,700 บาท
เฮ้ย
แต่วันนี้นะครับแต่ก่อนบวกค่าส่งนะครับบวกค่าส่งใส่อีก150 บาท
อ่าฮะ
แต่วันนี้
วันนี้
เราได้โปรพิเศษจากขนส่งไปรษณีย์ไทย
เยสเค
นะครับ เราได้พิเศษจากไปรษณีย์ไทยส่งถูกกว่าชาวบ้านเขา
อุ้ย
และก็เป็น EMS ด้วย
EMS เลยเหรอ
เพราะว่าเราส่งของเกินเป้าหมายทุกร้านค้าในอุดรธานี
ก็คือส่งเยอะที่สุด
ส่งเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาเลยให้สิทธิ์เรา
เยส
ส่งได้ถูกกว่าชาวบ้านเขาในอุดรธานีและเป็น number ของ EMS เราก็เลยมาจัดโปรให้ท่านผู้ชมได้นะครับท่านผู้ชมนะ จัดไปนะครับวันนี้
จัดไป
1,699 บาท
ไม่ถึง 1,700
จัดส่งฟรี EMS ส่งไวอย่างแน่นอนครับ
เก็บเงินปลายทางไหม
เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ
เยสเค
ผมบอกเลยว่าโปรนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
เฮ้ย
ผมได้ดีท่านผู้ชมก็ต้องมีส่วนได้ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าผมไม่มีท่านผู้ชมผมก็ ไม่มีทุกวันนี้นะครับผมนะไม่มีคนซื้อผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาผมได้อะไรดีผมจะมาแบ่งให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับมาเดี๋ยวมาดูนะครับออปชั่นที่เราว่า 1,699 บาทจัดส่งฟรี EMS มีเก็บเงินปลายทางค่าส่ง0 บาทเนี่ยหน้าบ้านท่าน ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นในราคา 1,699 บาทจัดส่งฟรี แค่นี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีบวกค่าส่งนะครับ
แค่นี้เลยเหรอ
ออปชั่นจะเป็นประมาณนี้นะครับพานท้ายไม้สน
ไม้สน
ผมคัดพิเศษนะครับทำสวยๆแบบนี้เลย มีหลายลายไม้มันมีของเปอร์เซียและของรัสเซียนะครับของเปอร์เซียจะเป็นลายประมาณนี้นะครับคะๆกันไปนะครับจะเป็น
รัสเซีย จะซาดิสไหม
รัสเซียจะซาดิสนะครับผมโซ่แส้กุญแจมือนะครับผมจกกักนะครับแต่ว่าของ
โบบะโบบะ โหเยอะมาก
เปอร์เซียจะเป็นลายประมาณนี้อันนั้นขนส่งกำลังมารับนะครับ
ซูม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 
นี่ ซูมอันนี้ออฟฟิศแรกนะครับครึ่งรถนะครับออฟฟิศผมอีกครึ่งหนึ่งเต็ม
เต็มเลยเหรอ
ครับ เห็นไหมขนส่งไปรษณีย์ไทยไหม
โคตรเยอะ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงออปชั่นตัวนี้นี่เองนะครับไม้สนสวยๆตัวนี้นะครับผมนะผมให้นะครับไก safe stainless steel นะครับ เป็น stainless steel นะครับตัวนี้เป็นไกกล่องนะครับ นี่เวลายิงลูกก็มันจะเตะลูกประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผูกเชือกนะครับท่านผู้ชม นี่ดูนะดูนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับกระบอกนี้ผมไปทดสอบมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับเราไปยิงปลานะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นที่น่าพอใจนะครับจัดมา2แต้มนะครับนะ
เฮ้ย
ก็มี2ทรงทำผลงานได้ดีทั้ง2ทรงนะครับทรงนี้จะเป็นทรงมือสอดนะครับ ทรงมือสอดรางเหลี่ยมยัดไม้นะครับทรงที่2เป็นทรง sniper นะครับ รางเหลี่ยม ยัดไม้เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลย
ตัวนี้ให้ไกสแตนเลสไปแล้ว ลูกดอกนะครับตัวนี้ลูกดอก 4.5 มิลนะครับแล้วก็ส่วนตัวรางจะเป็นรางยัดไม้แบบนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม นะแล้วก็ ขาจับท่อจะเป็นสแตนเลสนะครับขาจับท่อจะเป็นสแตนเลสนะครับท่อ PVC พร้อมสาย PE จะเป็นสาย 80 ปอนด์นะครับยาวไม่ต่ำกว่า 70-80 เมตรนะครับยาวมากนะครับแล้วก็ไอตัวปีกนะครับจะเป็นปีกค่ายธนากรนะครับนี่เอา นี่แหละค่ายธนากรนะครับนะจะเป็นปีกเหล็กหนา 2 มิลสามารถรางตัวนี้รับน้ำหนักยางได้2เส้นขึ้นไปแต่ว่า ยางที่ผมใช้นะมันเป็นยางใหญ่นะครับยางใหญ่นะครับสเปคใหญ่นะครับราคาแพงกว่าปกตินะครับแต่ว่ามันใช้ดีกว่าปกตินะครับใหญ่นะเห็นไหม เท่านี้ชี้นะครับเพราะว่ายางเบอร์เล็กผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้จะ ใช้ดีกว่านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นยางใหญ่กว่าปกตินะครับสเปคพร้อมยิงจะประมาณนี้นะครับ1กระบอกจะได้ประมาณนี้เลย พร้อมยิงพร้อมใช้ทุกประการนะครับสาย PE ลูกดอกนะครับไก safe พร้อมๆแบบนี้ขึ้น safe ดีๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ขึ้น safe ลง safe นะครับแล้วก็ปีกทุกอย่างทุกประการครบนะครับพร้อมใช้อย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วย ไม่ต้องซื้อผมตอนนี้เดี๋ยวไปดูท้ายคลิป เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่านะครับทำไมต้องพร้อมจ่ายราคานี้นะครับมันใช้ได้จริงใช้ได้ดีด้วย ของไม่ดีธนากรไม่เอามาขายอย่างแน่นอนแล้วก็ตัวนี้เป็นค่ายของผมเองนะครับผมผลิตเองนะครับทรงนี้นะผมบอกเลยผมเป็นคนเขียนออกแบบไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นทรงเขาเรียกว่าทรง AW นะครับคล้ายๆนะเพราะว่าผมเขียนให้มัน modern มากขึ้นจับกระชับแล้วก็เวลาเลงมันจะเลงง่ายนะครับเห็นไหมระดับสายตาผมกับรางเนี่ยมันจะเท่ากันเห็นไหมผมก็เลงปักแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันจะจับกระชับมือมากๆนะครับแล้วก็ไอตัวทรงนี้ก็ยิงง่ายนะครับง่ายแข็งแรงสะดวกสบายในราคานี้นะครับ 1,699 บาทจัดส่งฟรีไม่มี จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ เจ้าจะอยู่จังหวัดไหนจะเป็นภูเขาบนดอยผมก็ส่งได้นะครับหรือว่า FC ประเทศลาวส่งได้เบิดครับนะครับเวียงจันทร์ หลวงพระบางเซกาอะไรได้หมดนะครับผมมีชิปปิ้งส่งทั่วประเทศหรือว่าเวียดนามผมก็ส่งมาแล้วนะครับจัดไปนะครับเพราะว่าผมมี ชิปปิ้งส่งให้ท่านได้อย่างแน่นอนครับนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยไม่ต้องซื้อผมตอนนี้เดี๋ยวไปตัดสินใจดูตอนที่ผมไปทดสอบใช้วิธีการใช้นะครับก็ วิธีการใช้เดี๋ยวมาพูดถึงวิธีการใช้ก่อนดีกว่านะครับ ก็วิธีการใช้นะครับนี่ ก็เวลาท่านผู้ชมนะครับขึ้นลูกดอกก็มัดตูดลูกดอกแบบนี้เลย นะครับเห็นไหม นี่มัดตูดลูกดอกแบบนี้นะครับ
โชว์นาฬิกาป่ะเนี่ย
โอเค ไม่ นาฬิกาซื้อเอาไม่ได้ยืมเพื่อนนะครับ
อ๋อไม่ได้ยืมเพื่อน
<laughs> แล้วก็วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมากเวลาก่อนจะขึ้นยางก็ขึ้น safe นะครับแล้วก็ดึงยางมาคล้องตูดลูกดอกข้างหลังนะครับ แล้วก็ปรับยางให้มันเท่ากันนะครับยิงออกไปแล้วก็ม้วนเข้ามาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าวิธีการเลงนะครับท่านผู้ชมต้องไปเลงเอานะครับเพราะว่านะครับแต่ละคนนะครับวิธีการเลงไม่เหมือนกันท่านผู้ชมต้องไปทดสอบเอาว่าตัวเองจะเลง แต่รางเลยหรือว่าเลงหลังลูกดอกไปหาปลายรางนะครับได้หมดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับความถนัดแต่ละคนนะครับผมยิงใกล้ให้ดูนะครับประมาณระยะไม่เกิน10 เมตรแล้วก็ยิงไกลระยะไม่เกิน ประมาณไม่เกิน20 เมตรอ่ะผมยิง
ใช่
ได้2ตัวนะครับ ทั้ง2ระยะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันราคานี้นะครับทำไมผมถึงมาจัดการราคานี้ให้ได้ ผมได้โปรเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจากไปรษณีย์ไทยต้องขอบคุณไปรษณีย์มากๆ
เลข42แยกกี่ตัว อุ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน โดนโดน โดน
โดนเปล่า
โดน
โดนชัวร์
โดนครับโดน
เฮ้ยโดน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 
โดนโดน โดนโดน โดนครับโดน
ตัวโคตรใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
เชือกมันนี่
มาแล้ว
มันครับ
โอ้ย ใหญ่อยู่
น่ากิน
ออด
น่ากิน
โอ้ถือหาง
โอ้
โอ้ย
นินใหญ่ครับนินใหญ่ครับ โอ้โหทะลุครับตัวนี้ ครับ 1,700 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
โคตรแจ๋วอ่ะโอ้โหตัวใหญ่มากโอ้ย
เงียนถือเลยล่ะนี่เทือกเทือกเทือก
โดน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 
โอ้โดนครับ
โดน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 
โดนครับวิ่งแล้ว
เฮ้ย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  ปลาอะไรอ่ะ
ปลาคือยิงไก่โอ้ตอนนี้ยิงไก่ครับ วิ่งเถอะมาต่างทั้ง
บ่ ไม่
ครับ สุดยอดครับ อันนี้ 1,700 บาทโอ้ ใหญ่อยู่นิดๆ
โอ้
ก็ใหญ่อยู่นะ โอเค
มา
โอ้โห ยิงอย่างไกลท่านผู้ชม ตัวที่สอง ตัวนี้เป็นทรงยกยิง TK Gunner ครับผม
โอ้โห
นะสุดยอดจริงๆใช่ยิงไกลได้นู่น
อันนี้ทรงกำคอเนาะ
ประมาณ 15-20 เมตรนะครับไกลมากนะครับ
โคตรไกลอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
2 แต้ม
2 แต้มครับผม
เอาตัวนี้ขึ้นมาดูหน่อย
สุดจริง
โอ้ได้2ตัวเลยวันนี้
ตัวครับ
สุดยอด
ครับ แจ๋วครับ
สุดมาก
TK Gunner 1,700 บาท
ส่งฟรี
มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ไม่ต้องโอนครับรอจ่ายหน้าบ้านเลยจัดไป
วู้